สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง seven chord หรือว่าคอร์ดเซเว่นนะครับ ครับคืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราเพิ่มตัวที่ 7 ของคอร์ดนั้นเข้าไปนะครับ จะทำให้มีโน้ตทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่กระด้างขึ้นครับผม 1 ครับ major 7 นะครับจะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด major นะครับ และเราก็จะเพิ่มตัว 7 เข้าไปนะครับ ก็คือมีตัวที่ 1 ตัวที่ 3 ตัวที่ 5 แล้วก็ตัวที่ 7 นะครับ เช่น คอร์ดโด C major นะครับ ก็คือมีโดมีซอนแล้วก็ตัว ทีนะครับ ซึ่งตัวโดกับตัวทีเนี่ยจะเป็นขั้นคู่7 major นะครับ ต่อไปครับ dominant 7 ครับ จะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด major เหมือนกันนะครับ และเราก็เติมตัวที่ 7 ไปนะครับ แต่ว่า dominant 7 เนี่ยเราจะลดตัว 7 ลงครึ่งเสียงนะครับ ก็คือมีตัว 1 ตัว 3 ตัว 5 นะครับ และตัว 7 ลดครึ่งเสียงครับ เช่น ตัวโด ตัวมี ตัวซอน แล้วก็ตัว B flat นะครับ ซึ่งตัวโดกับตัว B flat เนี่ยนะครับ จะห่างกันเป็นคู่7 minor ครับ ต่อไปครับ minor major 7 ครับผม จะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด minor ครับ แล้วเราก็จะเติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับ คือตัว 1 นะครับ และตัว 3 ตัว 3 ของ minor จะเป็นตัว 3 ลดนะครับ แล้วก็ตัว 5 แล้วก็ตัว 7 นะครับ เช่น ตัวโด E flat ซอนนะครับ ตัว G นะครับ แล้วก็ตัว T ครับผม ซึ่งตัวโดกับตัว T นะครับ จะห่างกันเป็นคู่7 major ครับ ต่อไปครับ minor 7 ครับ จะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด minor นะครับ แล้วเราก็จะเติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับ แล้วก็จะลดเสียงของตัว 7 ลงครึ่งเสียงนะครับ ก็คือมีตัว 1 นะครับ ตัว 3 ลดนะครับ ตัว 5 แล้วก็ตัว 7 ลดครับ เช่นโด E flat นะครับ แล้วก็ซอน แล้วก็ B flat ครับผม ซึ่งตัวโดกับตัว 1 กับตัว 7 นะครับ เราจะห่างกันเป็นคู่7 minor ครับ ต่อไปครับ half diminished 7 นะครับ คือจะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด diminished นะครับ เติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับ แล้วก็ลดลงครึ่งเสียงนะครับ คือมีตัว 1 นะครับ ตัว3แฟลตแล้วก็ตัว5แฟลตนะครับ ซึ่ง3แฟลตกับ5แฟลตนะครับ เป็นคุณสมบัติของ diminished อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัว 7 นะครับแฟลตนะครับ ลดลงครึ่งเสียงนะครับ เช่นนะครับโด E flat ซอนแฟลตแล้วก็ B flat นะครับ ซึ่งตัว 1 กับตัว 7 ในคอร์ดนะครับ เราจะห่างกันเป็นคู่7 minor ครับ ต่อไปครับ full diminished 7 นะครับ จะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด diminished นะครับ แล้วเราก็เติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับ แล้วก็ลดลง 2 ครึ่งเสียงนะครับ หรือว่า 1 เสียงเต็มนะครับ คือมีตัว 1 ตัว 3 ลดตัว 5 ลดนะครับ แล้วก็ตัว7 ลด 1 เสียงเต็มนะครับ หรือ2 semitone ครับผม เช่นนะครับโด E flat แล้วก็ซอน flat แล้วก็ B double flat ครับผม ซึ่งตัว 1 กับตัว 7 นะครับ จะห่างกันเป็นคู่7 dim ครับ ต่อไปครับ Augmented Major 7 ครับผมจะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด Augmented นะครับแล้วเราก็จะเติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับคือจะมีตัวที่ 1 ตัวที่ 3 แล้วก็ตัว 5 เพิ่มครับซึ่งตัว 5 เพิ่มนั้นจะเป็นคุณสมบัติของคอร์ด Augmented อยู่แล้วครับแล้วก็บวกตัว 7 เข้าไปนะครับ เช่นนะครับมีตัวโดตัวมีตัวซอน sharp นะครับแล้วก็ตัวทีครับซึ่งตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะห่างกันเป็นคู่7 major นะครับ ต่อไปครับสุดท้ายครับ Augmented 7 นะครับจะอยู่ในรูปแบบของคอร์ด Augmented เหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเติมตัว 7 ลงไปในคอร์ดนะครับแล้วก็ลดตัว 7 ลงครึ่งเสียงนะครับคือจะมีตัว 1 ตัว 3 ตัว 5 เพิ่มแล้วก็ตัว 7 ลดนะครับเช่นโดมีซอน sharp แล้วก็ B flat นะครับซึ่งตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับเราจะห่างกันเป็นคู่7 minor ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะครับก็คือ ข้อนี้ครับจะเป็น minor 7 นะครับเนื่องจากว่า ตัวที่3ครับของ triad นะครับจะลดลงนะครับแล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7เนี่ยจะห่างกันเป็น คู่7 minor ครับ เราก็ตอบเลยครับเป็น minor 7 ครับ ครับสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ G full diminished 7 นะครับหรือว่า G diminished 7 นะครับ เราจะดูยังไงเราก็ดูที่ว่านะครับตัว 3 และตัว 5 ของ triad นะครับจะลดลงมา1 semitone ครับและตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะห่างกัน คู่7 diminished ครับ เราก็ตอบครับ diminished 7 อันนี้นะครับก็จะเป็น A major 7 นะครับเนื่องจาก triad นะครับจะเป็น triad ของ major นะครับแล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 เนี่ยจะห่างกันเป็นคู่7 major ครับเราก็ตอบเลยครับว่า major 7 ครับผม ครับสำหรับอันนี้นะครับจะเป็น D dominant 7 นะครับเนื่องจากที่ว่า triad ของนี้นะครับจะเป็น major นะครับแล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะเป็นคู่7 minor ครับก็จะเป็น dominant ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นE half diminished 7 นะครับ เนื่องจากนะครับตัวที่ 3 และตัวที่ 5 ของ triad นะครับจะลดลงมาเป็น1 semitone นะครับ แล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับ จะเป็นคู่7 minor ครับเราก็ตอบเลยครับ half diminished 7 ครับ ครับแล้วก็ข้อนี้นะครับจะเป็น C augmented major 7 นะครับเนื่องจากที่ว่า ตัว 5 ของ triad นะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะเป็นขั้นคู่7 major ครับ เราก็ตอบเลยครับ augmented major 7 ครับ ครับสำหรับอันนี้ครับจะเป็น La augmented 7 นะครับ เนื่องจาก ตัวที่ 5 ของ triad นะครับจะเพิ่มขึ้น1 semitone นะครับ แล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะห่างกันเป็นคู่7 minor ครับ เราก็ตอบไปเลยครับว่าเป็น augmented 7 ครับ ครับสำหรับนี้ครับจะเป็น B minor major 7 นะครับ เนื่องจากที่ว่าตัวที่ 3 ของ triad B นะครับจะลดลง1 semitone นะครับทำให้เป็น minor แล้วก็ตัวที่ 1 กับตัวที่ 7 นะครับจะห่างกันเป็น คู่7 major ครับ แล้วก็ตอบเลยครับ minor major 7 ครับ